โอ้สวัสดีครับพบกับรายการ Hero Monkey TV กับผม Beginner Man เดิมนะครับ วันนี้ ดู game ออก นั่นแหละอืม game นั่นแหละอืม <laughs> เราเล่น เป็น game เอ่อ เขาเรียกมันคาวบอยดวลกันดวลกันมาดวลกันดวลปืนอะไรเงี้ย เราจะเป็นไอ้เหี้ยนี่ฮะเราจะเป็นเหี้ยไหนดีวะ เป็นตัวไหนดีฮะอ่า เป็นไอ้นี่แล้วกันแม่งดูหน้าตาโหดดี ชื่อว่า B กิน เนอร์ กล้วยเอ็มเอ็นโอเค กินเนอร์ได้ ชื่อว่าเออ นี่ก็พอโอเคขอทีนิก ต้องใส่ไว้อย่างเงี้ยนะพอหนึ่งยิงอ่า มาเนี่ยพอสามสองหนึ่งปุ๊บยิงอ่ะยิงปุ้งปุ้งเลย อุ้ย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 โอ้ยไอ้เหี้ยขี้ โอ้เราแพ้เอาใหม่เอาใหม่ ตึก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  เออโอ้กูตายแล้วไอ้แม่งเล่นยากอะ restart หน่อย เย้ชนะที สัตว์มันยากอ่ะต่อไปสู้กับไอ้เหี้ยแว่นนะ ไอ้แม่งมันไส้เลยนะแม่งคนตีเลย ไอ้เหี้ยไม่ตายก่อนฮะ อืมซ้ำอีหมดแล้ว อุ้ยปลาคุยเนี่ย เอ้ยอันนี้ให้ยิงขวดนะถ้ายิงไอตัวโดนโดนตัวคนมันจะไม่ได้แต้มอะ อุ้ยโอ้โห ไอ้สัตว์กูยิงแม่ง หนึ่ง สองสามยิงอุ้ยเอ้ยอีฮา อ่ะถ้าเราแพ้ตอนนี้ปุ๊บมันเริ่มใหม่หมดเลยครับอย่าไปอย่าแพ้ สู้กับสาวสวยสุดเซ็กซี่นมโตกินแล้วยิงนมแตกเฮ้ยยิงนมแตกแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยโหดร้ายโหดร้ายครับยิง เล่นอะไรมึงเนี่ย เป้งฮะ เป้งฮะเป้งอุ้ยหมวกหลุดเป้ง เป้ง เป้งหมดแล้วฮะได้แต้มเท่านี้แล้วฮะ สองหนึ่งยิงเออไอ้เหี้ยขี้อ๋อ เหี้ยแม่ง ยากสัสเสียวต่อไปอีดำฮะนิโกหนึ่งยิงเอ้ยมันไส้เลือดเต็มตัวแล้ว กูเป็นคนเหล็กนะมึงอึงอึงอึงเออเห็นแน่แม่งไม่ตายกดเลย เออ ฆ่านกแม่งเลยโอ้อันนี้เซ็กซี่นะแต่นะไม่สวยยังยังยังจะมายิงกูอีกฮะตาโบเลยสัตว์เนี่ย มึงคิดว่ามึงจะฆ่ากูได้เหรอ ยิงเนี่ย เหี้ย กูบ้าละหามแล้วเหี้ย แม่งโคตรเหี้ย มา เอ้ยมา เอ้ยโหมีดอืม เอออุ้ยมีดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้คนเหล็กเนี่ยมีดปักเต็มตัวเลย ไอ้มีดปักเต็มหนึ่งยิง ยิงยิงยิงโอ้แม่งโคตรเสียสามสองหนึ่งยิง ช้า ยิงช้าสัตว์ไม่โดนไม่ไหวแล้ว เอ้ยโห ยิงไม่โอ้โหตายเลยที่สุดชนะเลยเอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่แรก หนึ่งยิง อ่าอันนี้เรามาแบบ แบบเราไม่โดนอ่ะ ยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยกดผิดด้วยกดผิดด้วย หนึ่งยิง ไม่ได้แอมอ่ะไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ อืมไอ้หนูไอ้ไอ้หนูไอ้ อืมสัตว์ปลาใส่กูหาพ่องวะ เหี้ยฆ่าคนปลา ไม่อุ้ยโอ้ได้แดกกูแหละโอ้ โหเรานึกว่าเราตายแล้วเอาใหม่ ไม่ได้แดกกูหรอกอืม ยิง เฮ้ย อันหน้าเบาเบา ปลาเหี้ยอะไรถ้ามันโดนกูนะยิงไส้แตกจริงอะ เลิกป่าเถอะนี่คนหล่อ มันเหมือนโจมจอจอมโจรคิดยังไงไม่รู้อะไอ้เหี้ยเนี่ย อืมคนล้มจะข้าม ไอ้เหี้ยสุดสวยโอ้โหสุดสวยแต่ลิ้นมากนักนะ ตายห่าเลยมึง ไปยัง ไปยัง เอ้า เออหมดแล้วไงล่ะ เจ๋ง หนึ่งไฟ เหลือเยอะสองนัดอันนี้เอาแบบสองนัดตายอะ โอ๊ยเออ เออกระไปอะ เอาใหม่เอาใหม่เราเลือกตัวใหม่เราเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่แล้วกัน ชื่อเฮียอะไรได้ ทำไมอีมองนมฉันเนี่ย ฆ่าแม่งเลย อีอีอีผู้หญิงโง่สัสอะ มาเลย ถ้าแกชนะฉันได้ฉันให้เธอปั้มเลยเราเล่นฮะ เออเออแกทำให้ฉันบาดเจ็บ ผู้หญิงโหนะ หญิงเหล็กหญิงเหล็กนี่เจอหญิงเหล็กยิง สามสองหนึ่ง go อ้าวสามสองหนึ่งไปอ้าว ชักช้า ไฟอี อุ้ยโอ้โหแม่งโหดร้าย ไม่เอาตัวนี้ละไอ้เอาตัวอื่นก็ได้ เออเราเป็นโจรป่าก็ได้ หนึ่ง โหดมากฮะสามสองหนึ่ง เฮ้ย ไม่ได้แอมกูหรอก อุ๊ <laughs> อีปากฉีกอะ หนึ่งไป อี หญิง สองหนึ่งไฟต้องยิงขาวนะระดับแรกอุ้ย เสมอว่ะเอาใหม่ สามสองหนึ่ง โอ้ ไม่เล่นแล้ว ครั้งนี้ถ้าแพ้เราเลิกเล่นเลยนะฮะ เป็นไอ้เหี้ยอ้วนนะ นี่เราแพ้เราเลิกเล่นแล้ว นี่ ไม่ได้แดกหรอก ได้แค่นี้นะ อุ้ยใครแม่งโทรมาเดี๋ยวบอกแม่งแม่งแม่งคอมา อุ้ยอุ้ยกูบอกว่าแป๊บเดียว บอกว่าแป๊บเดียวไอ้สัตว์กูเล่นอยู่เออ หนึ่ง ไหนอันน่ะ บอกให้เปิดก่อนเลยอ่ะอ่ามาเลยมาเลยให้เปิดก่อนเลยอ่ะเป็นไงล่ะ โอ้สาวสวยยิงนมแตกเลย ไม่มีทางชนะกูหรอกผู้หญิงไงนะ ไอ้คอมาจังเลยอืม ดูความแม่นซะก่อนเป็นไงโดนทุกนัด ไอ้นี่แม่งโปรเลย สองนัดตาย โหดมาก หนึ่ง แค่ลูกตากูบอดทำอะไรกูได้อะไรสัน เฮ้ย เลขตัวเดียวสองหนึ่ง มันแค่อ่า บาดเจ็บจริงๆอ่ะเสียใจอ่ะ เอ้ย ไป อู้ขากู เออมันปักขาเราแค่อันเดียว สอง ไอ้ไอ้นี่นี่คู่อริกันอยู่อะ คู่อริ เย้ชนะแล้วโอเคครับวันนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ